ลือสนั่นหนุ่มศรรามเลิกเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังโดนข่าวฉาวโกงหน้ากากอนามัย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ร้อนระอุและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูในโลกโซเชียลเมื่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนั้นได้เดินทางพร้อมผู้เสียหายเข้าแจ้งจับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ภรรยาพระเอกชื่อดังอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่สน.หัวหมากในคดีฉ้อโกงหน้ากากอนามัยและล่าสุดก็เป็นที่พูดถึงไปทั้งโซเชียลลือสนั่นหนุ่มศรรามเลิกเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังเจอข่าวฉาวโกงหน้ากากอนามัยยามสังคมวิกฤตโดยหนุ่มกรรชัยได้พูดในรายการดังแห่งหนึ่งว่าทางด้านนายอัจฉริยะได้พูดในคลิปว่าเหมือนกับหนุ่มศรรามได้มีการแยกทางกับภรรยาสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วอีกทั้งยังได้เปลี่ยนนามสกุลแล้วแต่ต่อให้เปลี่ยนนามสกุลถ้ามีการฟ้องร้องกันก็ต้องสืบว่าทำร่วมกันหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ใครหลายๆคนเกิดคำถามว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่เลิกลากันแล้วหรือไม่สุดท้ายหากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบนำเสนอให้ทุกท่านทราบในทันที